นั่งทับส้นเท้านะคะ ขายังกางกว้างเหมือนเดิมนะคะยืดแขนด้านหลัง ยืดแขนขึ้นหาเพดานค่ะ ทีนี้ ยืดแขน เอามือประสานกันไว้ด้านหลังนะคะ หายใจเข้าหายใจออกม้วนก้นเก็บก้นเข้าเก็บก้นเข้านะคะเก็บซี่โครงเข้าหาสะดือนะคะหายใจไว้บีบสะบัก เปิดอกไว้เงยหน้าหาเพดานค่ะ พยายาม กดมือลงหาพื้นนะคะกดขาเข้าใต้หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับมาก่อนเดี๋ยวว่าแขนสองข้างยืดขึ้นหาเพดานค่ะ ทีนี้ส่งขาสองข้างออกมาด้านหน้าค่ะ เราจะพักตัวก้มค่ะปัจจิโมตานาสนะค่ะ เหมือนเราดึงขาเข้าเบ้าค่ะหายใจเข้ายกแขนยืดตัวยาวๆค่ะหายใจออกพักตัวเท้าตัวเองค่ะ หายใจเข้าลึกๆยืดอกไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้า ก้มลงเรื่อยๆค่ะ แค่ไหนก็ได้เท่าที่เราไหวนะคะเราตึงใต้ขาใต้น่องคือสุดแล้วแค่นั้นค่ะฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะหายใจค่ะไหล่คลายก้มหน้าลงค่ะจะได้ไม่เกร็งหลังคอนะคะขอห้า สี่ สาม สองแล้วหนึ่งเกร็งท้องหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะยืดแขนค่ะหายใจออกค่อยๆปล่อยแขนคลายออกค่ะ ทีนี้ขยับตัวนอนหงายค่ะขยับ งอเข่าไว้ก่อนค่ะ นอนหงายลงไปค่ะเข่ายังคงงออยู่นะคะ เท้าซ้ายเรากดไว้เอาเท้าขวาพาดเหนือต้นขาซ้ายค่ะ ทำ figure four เหมือนเลขสี่ค่ะเราจะคลายข้อต่อสะโพกค่ะมือวางข้างลำตัวค่ะกดคางใกล้อกค่ะหลังไม่แอนค่ะลองเอามือสอดใต้หลังล่างถ้าแอนพยายามกดแผ่นหลังลงหาพื้นนะคะ เท้าซ้ายเรากดแน่นๆหายใจเข้าเก็บก้นค่อยๆยกก้นขึ้นเท่าที่ได้ค่ะ อย่าให้มีน้ำหนักไปกดที่หลังล่างมากเกินไปนะคะน้ำหนักอยู่ที่สะบักทั้งสองข้างนะคะ ให้รู้สึกถึงการยืดหน้าขาหน้าในขาด้านในค่ะหาค้างไว้ห้า มองไปด้านบนเพดานนะคะสี่สามสองแล้วหนึ่งหายใจออกแล้วค่อยๆหย่อนก้นลงที่พื้นค่ะขายังอยู่ที่เดิมค่ะงอเข่าเข้ามาค่ะเอามือขวาสอดเข้าไปใต้ช่องค่ะไปจับขาซ้ายค่ะ กดคางใกล้อกนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงขาเข้ามาหาอกค่ะกดก้นลงค่ะ ฟิวให้รู้สึกถึงการยืดก้นขวาค่ะหายใจห้าสี่สาม สองหนึ่งโอเคหายใจออกคลายค่ะปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวค่ะ ขาขวาค่อยๆพันขาซ้ายค่ะ เป็น eagle leg ค่ะแล้ววางขาซ้ายลงมาค่ะ ขยับแค่สะโพกไปด้านขวานิดนึงนะคะดึงเข่าเข้ามาหาอกนิดนึงค่ะหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆพลิกเข่าสองข้างไปทางด้านซ้ายนะคะให้รู้สึกถึงการบิดคลายนะคะมองข้ามไหล่ มองข้ามไหล่ขวาก็ได้นะคะหรือจะมองขึ้นหาเพดานก็ได้นะคะหัวไหล่จะลงตรงไหนปล่อยมันเข่าจะลงตรงไหนก็ปล่อยมันค่ะค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกเข่าลอยกลับมาค่ะปล่อยขาขวาลอยขึ้นค่ะปล่อยขาซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายค่ะ เอาแขนข้างลำตัวเราเปลี่ยนข้างนะคะกดฝ่ามือไว้เอาข้อเท้าซ้ายต้นขาขวาค่ะ หมุนก้นนิดนึงหลังไม่แอนนะคะขาขวาแข็งแรงหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นให้รู้สึกว่าสะโพกเรานิ่งที่สุดนะคะถ้าพวกนี้มีโอกาสที่จะเจ็บหลังให้น้ำหนักลงไปที่สะบักก็พอใจขอห้า ขาขวาแข็งแรงไว้นะคะเก็บ หน้าท้องด้วยนะคะสองหนึ่งหย่อนก้นลงที่พื้นขาอยู่ที่เดิมค่อยๆงอขาขวาเข้ามาสอดแขนไปหาหน้าแข้งขวาค่ะ ประสานมือเท้าขวากระดกกดคางลงนิดนึงหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงขาเข้ามาหาอกนะคะโฟกัสที่หลังก้นด้านซ้ายค่ะ สลับเปลี่ยนนะคะ ตึงเกินไปแล้วค่ะ ให้รู้สึกว่านิดนึงก็พอนะคะค้างไว้ห้าสี่สาม สองแล้วหนึ่งค่ะหายใจออกค่อยๆคลายและกางแขนออกขนานกับพื้นค่ะค่อยๆไขว้ขาซ้ายไปทาง ขาขวาค่ะ วางเท้าลงก่อนค่ะขยับแค่สะโพกอย่างเดียวนะคะไปทางซ้ายดึงเข่ามาหาอกค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆล้มสองครั้งไปทางขวาค่ะ พยายามกดหลังซ้ายไปที่ข้างซ้ายนะคะค่อยๆล้มนะคะ ไม่ตึงมากเกินไปนะคะหัวไหล่กดลงเข่าขวาไม่เกร็งค่ะ อกซ้ายโดนยืดมากขึ้นหายใจค่ะ หมุนศีรษะหันไปทางซ้ายนะคะมองข้างไหล่ซ้ายไปค่ะ สามสองหนึ่งเกร็งท้องยกขาสองข้างกลับมาด้วย control ค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นหาเพดานค้างไว้ห้าสี่ สามสองหนึ่งกอดเข่าที่อกค่ะนวดแผ่นหลังกลิ้งตัวขาขวาซ้ายนะคะให้เรารู้สึกว่าเราคลายกระดูกสันหลังจากช่วงด้านหลังไปถึงก้นค่ะ จะได้รู้สึกว่าหลังสบายขึ้นนะคะกลับมานิ่งที่ตรงกลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆเอาหน้าผากมาหาเข่าค่ะตัวเองแน่นๆค่ะคลายหลังค่ะสามสองแล้วหนึ่งหายใจค่ะแล้วก็วางศีรษะลงค่ะเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ slow down ด้วยท่าส่งนะคะ ให้ตรงนี้คลายร่างกายสวยค่ะ ไม่เกร็งส่วนใดเลยนะคะ แล้วค่อยๆดันตัวยกตัวกลับขึ้นมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ